Sông vấp ngã cho ta hiểu rằng ngã ở đâu thì ta phải dừng chỗ đó.
สวัสดีครับ พี่นิวนะครับ จิรายุรูปสูงครับ พี่จบจากสาขาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และการสื่อสารครับ พี่จบมาปี 62 นะครับ ตอนนี้เป็น SA นะครับ หรือ System Analysis นะครับ หรือเรียกภาษาไทยว่า นักวิเคราะห์ระบบ ครับหลักๆนะครับ งานที่ทำก็จะเกี่ยวกับความรู้ที่เราเรียนมานั่นแหละนะครับ เช่น ตัวเนี้ยที่พี่ทำพี่ก็จะมีเก็บข้อมูลนะครับ business requirement นะครับ แล้วก็มีการวิเคราะห์ระบบนะครับ แล้วก็มีการทำเอกสารตัว technical requirement นะครับ หรือว่า tech spec นะครับ แล้วก็มีการ support คนในทีมงานนะครับ แล้วก็มีการจัดทำเอกสารนะครับ เพื่อส่งมอบให้ลูกค้า ประมาณนี้นะครับ หลักๆ การทำงานก็ทำกับทีม แล้วก็มีทำกับตัวของ user นะครับ หรือว่าตัวลูกค้าด้วยนะครับ ตัวถ้าถามเรื่องเงินเดือนนะครับ ตัวเงินเดือนของตำแหน่งที่พี่ทำเนี่ยครับ SA ก็จะสตาร์ทอยู่ที่ 30,000 นะครับ ถึง 100,000 ก็มี นะครับ ถ้าถามว่าได้ใช้ความรู้จากที่เรียนสาขานี้มามากแค่ไหน ก็บอกว่าใช้เลยครับ ใช้มากๆเลย ก็อยากฝากนะครับน้องๆที่อยากสนใจเรียนสาขานี้นะครับ สาขานี้สิ่งแรกคืออบอุ่นมากนะครับ อาจารย์น่ารักนะครับ แล้วก็อาจารย์นี่คอยเป็นทุกอย่างให้นะครับ คอยให้ความรู้นะครับ คอยให้กำลังใจเราในการเรียนนะครับ สุดท้ายนะครับก็อยากเชิญชวนน้องๆนะครับ มาเรียนที่นี่นะครับ มาเรียนสาขานี้นะครับ รับรองว่าได้มากกว่าความรู้แน่นอนนะครับ ถ้าเผื่อกลัวเรื่องแบบเรียนยากนะครับ หรือว่าเรียนไม่ได้ไม่ต้องกลัวนะครับ ก็จะมีอาจารย์ที่ในสาขานะครับที่คอยดูแล นะครับ อีกสำคัญเลยคือถ้าเผื่อจบสาขานี้ไปรับรองเรื่องเงินเดือนแน่นอน ถ้าเผื่อทำงาน สายตรงนะครับ เงินจะเยอะหน่อยนะครับ ถ้าเผื่อเราเก็บเอาความรู้เก็บเอาประสบการณ์ในการเรียนนะครับ มาทำงานนะครับ มาเรียนกันที่นี่สาขานี้เยอะๆนะครับ บ๊ายบาย